ชอบหนังหุ่นยนต์เรื่องไหนมากที่สุดไปครับทา a n s ฟอร์เมหรือ Pacific ริมทา a n s ฟอร์เมอร์ครับทาร์ฟอร์เมหรือ Terminator ตอร์ทาร r er, มฟอร์เมอรครับทาร์ฟอร์เมหรือ i อ o รบอททาร์มฟอร์เครับทาร์ฟอร์เมหรือเบล b บบีอโอเลือกยากยากยากเอาอะา a n ฟอร์เมอร์ทา f o r ฟอรหรือ The c r e ีเอเ ทาร์ฟอร์เมอร์ครับทาร์ฟอร์เมอร์หรืออาริตาทาร์ฟอร์เมอร์ครับทาร์ฟอร์เมอร์หรือโกด์อินเดอะเชลทาร์ฟอร์เมอร์ครับทาร์ฟอร์เมอร์หรือเบรดลันเนอร์ทาร์ฟอร์เมอร์ครับทาร์ฟอร์เมอร์หรือเรียวสติลเรียวสติลแล้วกันเรียวสติลหรือโลบอครับเรียวสติลครับเรียวสติลหรือเมแกนเรียวสติลครับเรียวสติลหรือเอ็กมาชิน่าเรียวสติลครับ เรีย s สต e ลหรือไ r ฟอร์เ e อร์วัอไทฟอร์เมอร์วันครับเรื่องนี้สนุกจริงเรื่องนี้สนุกจริงเรียกได้ว่ามันพาเราย้อนกลับไปถึงลาเงาของหุ่นยนต์ว่าเป็นอะไรยังไงเรื่องนี้ผมชอบครับแอคชั่นดีภาพสวยเยี่ยมมากโอเคครับ t r ฟอร์เมอร์วันชนะไป